สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึงเจ้าของเสื้อตัวนี้เนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นน้องที่ผม ชื่นชอบมากๆแล้วก็ยกย่องในความสามารถใน จิตใจของน้องอะไรต่างๆของน้องมากมายจริงๆนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือน้องจีจี้ณัฐกุลพิมพ์ธงชัยกุลสมาชิกรุ่นที่2ของวง BNK48 แล้วก็น้องก็อยู่ในฐานะของโอชิของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยที่อยากจะมาพูดถึงจีจี้กันก็เป็น เกิดจาก สิ่งคำพูดหนึ่งนะครับที่น้องจีจี้ได้พูดไว้ในรายการ Love t r o ที่น้องเพิ่งได้มีโอกาสไปออกรายการไปให้สัมภาษณ์มานะครับก็ เป็น รายการหนึ่งที่สัมภาษณ์ได้เจาะลึก รายละเอียดได้ดีมากๆนะครับก็ไปหา ดูย้อนหลังกันได้ใน แอปพลิเคชัน 2ID นะครับไป search หาเอาก็แล้วกันนะครับก็สิ่งที่น้องจีจี้พูดในรายการเนี่ยมีประโยคนึงที่น้องพูดว่า หนูเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเวลาชีวิตมากๆนะครับนั่นก็หมายถึงว่า น้องเป็นคนที่ ให้ความสำคัญเรื่องเวลาแล้วก็ทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ก็ เราเห็นอยู่แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้นะครับเอาง่ายๆเลยกับ เวลาชีวิตในวงเนี่ยตอนนี้น้องจีจี้อยู่ในวงมาเกือบ5ปีแล้วนะครับก็ อีกนิดเดียวจะ5ปีแล้วเนี่ย น้อง ทำทุกอย่างแทบจะทำทุกอย่างที่มีอยู่ในวงหมดแล้วนะแทบจะทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ เลยอะนะครับเรามาไล่ๆกันนะลองดูนะครับก็คือ ติดเพลงเดบิวต์ของรุ่นใช่ไหมครับก็คือเพลงฤดูใหม่ นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ติดเซบัสึ อยู่บ่อยครั้งนะครับช่วงแรกอาจจะไม่ได้ติดเท่าไหร่แต่หลังๆนี้พอติดแล้วติดรัวๆเลยนะครับแทบจะไม่พลาดเลย นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเป็น center ก็เป็นมาแล้วนะครับ center เพลงหลักด้วยในเพลงวารุตะปีเปิลซึ่ง ถึงแม้จะมีโควิด -19 มาทำให้ ทำงานได้ไม่เต็มที่มากนักโปรโมทได้ไม่เต็มที่มากนักแต่น้องก็รับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้ได้ดีเยี่ยมจริงพาเพลงนี้ฝ่าวิกฤตมาได้อย่างงดงามนะครับหรือแม้กระทั่งการขึ้นแสดง theater เนี่ยนะครับจีจี้ก็ อยู่ในทีม N5 แล้วก็ทำหน้าที่ เหมือนเป็น MC เหมือนเป็นตัวฮาอะไรทุกอย่างเต็มที่นะครับเรื่องร้องเต้นก็ เก่งไม่แพ้กับการสร้างเรียกเสียงหัวเราะให้แก่ ผู้ชมเลยนะครับหรือว่า ยังมีอะไรอีกล่ะ มีอีกแสดงภาพยนตร์อีกนะครับก็แสดงมาแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องภาคผีบอกใช่ไหมครับแสดงอย่างเดียวไม่พอ ก็ มีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยก็คือเพลงมนต์รักจิ้งหรีด นะครับที่โอ้ร้องได้เพราะมากกรี๊ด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 ยังอยู่ในหัวผมอยู่เลย นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ล่าสุดไม่นานมานี้ก็มีโอกาสได้ ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ของ 48 Group ด้วยนะครับก็คือคอนเสิร์ต Circle Jam ได้มีโอกาสได้ไป ยืนอยู่บนเวทีเดียวกับ รุ่นพี่วงพี่สาว AKB48 แล้วก็ 48 Group ทั้งหลายที่มารวมตัวกันนะครับก็ต้องบอกว่า ทำมันแทบจะหมดทุกหน้าที่แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเหลืออะไรที่น้องยังไม่ได้ทำอีกแต่แบบแค่นี้ก็สุดยอดมากๆแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญน้องไม่ได้ ทำอย่างเดียวอ่ะแต่น้องทำทุกอย่างออกมาได้ ดีมีคุณภาพมากๆนะครับลองไปไล่ๆดูแต่ละงานแต่ละงานที่น้องมีโอกาสได้ทำเนี่ยน้องทำหน้าที่ออกมาได้ดีจริงๆอ่ะคือแทบไม่มีข้อติเลยนะครับมีแต่เสียงชมเสียงชมแล้วดูแล้วก็ประทับใจมากทุกหน้าที่นะครับอ่ะนั่นคือเรื่องแรกที่น้องจีจี้ให้ เวลาอย่างเต็มที่นะครับก็คือเวลาในวงนะครับเวลาชีวิตในวงต่อมาก็เป็นเรื่องที่สองนะครับก็คือ น้องจีจี้เนี่ยเป็นคนที่ให้เวลาชีวิตกับแฟนคลับมากๆคนหนึ่งเลยนะครับก็ต้องบอกว่าการเป็น สมาชิก ของไอดอลของ 48 Group เนี่ย มันไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ร้องแค่เต้น แค่ขึ้นแสดง theater อะไรอย่างเดียวนะครับหน้าที่ของ ไอดอลในจักรวาล 48 Group เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ทุกคนถูก ท่องจำกันมาตลอดเลยก็คือหน้าที่ของไอดอลก็คือการสร้างความสุขให้แก่ผู้คน ซึ่งน้องจีจี้ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ ดีเยี่ยมมากจริงๆนะครับ น้องรู้สึกว่าผู้คนของน้องก็คือแฟนคลับของน้องนั่นแหละที่ คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้น้องมาตลอดตั้งแต่วันที่น้องยัง ไม่เฉิดฉายวันที่น้องยังไม่มีแสงไฟสาดส่อง แฟนคลับเหล่านี้คอยให้กำลังใจจีจี้คอยผลักดันจีจี้อยู่เสมอนะครับและน้องก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่น้องต้องตอบแทนเป็นสิ่งที่น้องต้องให้เวลาชีวิตของน้องกับคนเหล่านี้นะครับเราก็จะเห็นเลยว่า จีจี้ ทำผลงานทุกอย่างเนี่ย เพื่อแฟนคลับจริงๆนะครับน้องตั้งใจเต็มที่มากๆเพื่อให้ แฟนคลับภาคภูมิใจในตัวน้องนะครับหลายครั้งหลายหนที่ น้องอาจจะแบบ ยังไม่ถูกคัดเลือกอะไรเงี้ยน้องก็รู้สึกแบบเฟลนะไม่ได้เฟลแบบว่าตัวเอง ถึงแบบว่าตัวเองไม่ดีหรืออะไรแต่น้องรู้สึกว่า น้องอยากให้แฟนคลับอ่ะได้ เอาน้องไปอวดกับชาวบ้านว่าแบบเอ้ยคนที่ฉันเชียร์อยู่อ่ะก็ติดเซมบัสึนะก็ได้ทำโน่นทำนี่เยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็ หลายๆเรื่องอ่ะที่จีจี้เขาใส่ใจแฟนคลับ มากๆจริงๆนะครับอย่างผมเนี่ย เวลาเข้าไปจับมือน้องเข้าไปพูดคุยกับน้องเนี่ยน้องแบบ น้องใส่ใจกับสิ่งที่ผมพูดมากๆน้องมองตาแล้วก็ ใส่ใจกับเรื่องที่ผมพูดตลอดแล้วน้องจำผมได้เนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆอะเพราะว่า อ่ะเรามองในมุมนี้นะคือ จีจี้เนี่ยเขาก็เป็น member ที่ดังพอสมควรแหละทุกคนก็พร้อมที่จะลงรูปพร้อมที่เขียนถึงส่ง ติดแฮชแท็กอะไรให้น้องเยอะแยะมากอะแต่น้องแบบเอ้ยเห็นสิ่งที่ผมทำให้น้องด้วยน้องก็จำผมได้เนี่ยผมรู้สึกว่า น้องให้เวลาชีวิตกับผมมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแฟนคลับคนอื่น ทุกคนก็พูดในเสียงเดียวกันว่าเอ้ยจีจี้เขาใส่ใจทุกคนมากๆใส่ใจแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับน้องรู้สึกว่า แฟนคลับคือครอบครัวเดียวกับน้องอย่างที่ผมบอกไปว่า จีจี้เขารู้สึกว่า ถ้าไม่มีแฟนคลับเขาก็คงไม่ก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้เขาเลยให้เวลาชีวิต ของเขากับแฟนคลับอย่างเต็มที่มากๆนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจจริงๆนะครับรู้สึก ตามไม่ผิดคนจริงๆนะครับรู้สึกแบบภูมิใจในตัวน้องจีจี้มากๆนะครับอ่ะมาเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับตอนนี้เนี่ย น้องจีจี้มีโอกาสสำคัญที่จะต้องให้เวลาชีวิตกับสิ่งนี้อีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือโปรเจกต์ใหม่นะครับก็คือโปรเจกต์ ERA นั่นเองนะครับที่เขา จะเปิดออดิชั่นนะครับให้ member มาออดิชั่นกัน ร้องเพลงแบบ เสียงอีสานนะดนตรีแนวอีสานนะเพราะว่าประสบความสำเร็จมาตั้งแต่โดดีดงมาหมกกบอะไรเงี้ยนะครับก็ ทำเป็นโปรเจกต์ให้มันเป็น งานเป็นการเป็นหลักเป็นฐานไปเลยดีกว่านะครับก็เป็นตั้ง unit พิเศษอีล่าขึ้นมาที่ ก็มีการออดิชั่นกันนะครับและน้องจีจี้ก็ไปออดิชั่นด้วยแล้วก็สามารถ ผ่านเข้ามาอยู่ใน unit อีล่าจนได้นะครับคือ น้องจีจี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ ชอบทำอะไรใหม่ๆที่แปลกใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครเคยดูน้องให้สัมภาษณ์ในบางไลฟ์เนี่ยน้องบอกว่า อยากให้ทุกคนไม่มองหนูแค่ว่า เป็นสายฮาสายตลกอย่างเดียวอะอย่างอื่นน้องก็ทำได้แล้วก็ มาอีร่าเนี่ยน้องก็ มาออดิชั่น ดูนะครับ <laughs> ไม่ใช่อีร่าเดียวด้วยอย่างอื่นน้องก็ไปลองออดิชั่นด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผู้ใหญ่ก็มองว่าตรงนี้น้องเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ แต่มันก็แบบยากนะโจทย์มันค่อนข้างยากเพราะว่า อีล่าเนี่ยเขาเน้นแบบดนตรีแนวอีสาน ซึ่งก็ต้องร้องเพลงออกมาเหมือนเพลงลูกทุ่งสไตล์อีสานอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ ที่ คือน้องจีจี้เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดน้องพูดภาษาอีสานไม่เป็นนะครับ แต่ว่าน้องจีจี้เขาบอกว่าในเมื่อได้โอกาสตรงนี้มาเต็มที่แล้วน้องก็ต้องทำหน้าที่ ให้เต็มที่ที่สุดอยากร้องอยากสื่อสารออกมาให้ดีที่สุดตอนนี้น้องก็แบบพยายามฟังเพลงอีสาน เพลงลูกทุ่ง ศึกษาข้อมูลอย่างที่เพื่อว่าอย่างเต็มที่เพื่อว่าจะทำให้เพลงผลงานนี้ออกมาดีที่สุดให้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็เห็นแหละว่าน้องซ้อมอยู่หรือ มี อะไรนะ วิทยากรนะครับ ล่าสุดก็มีพวก ละอองฟองครูเอครูแมนน้องออน แล้วก็พี่ติ๊กเพกลาวเนี่ยมาเป็นวิทยากรพูดคุยกันอย่างที่ภาพที่เห็นกันนะครับ ก็ ช่วงนี้น้องเต็มที่มากๆนะครับ ก็ คิดว่าผลงานก็คงออกมาดีเหมือนกับทุกผลงานที่จีจี้เคยทำผ่านมานั่นแหละนะครับ ก็ เมื่อผลงานออกมาไหร่ก็ฝากให้กำลังใจน้องจีจี้กันด้วยนะครับ ส่วนผมเนี่ยไม่พลาดแน่นอน น้องจีจี้คือ คนสำคัญที่ผมต้องให้เวลาชีวิตของผมแก่น้องเต็มที่เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ